สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกคนกลับเข้าสู่ช่อง LUXER นะครับวันนี้นะครับผมก็จะมาแจกรหัสเน็ตฟรีนะครับวันนี้เป็นเครือข่ายของ AIS นะครับวันนี้นะครับมีทั้งหมด 6 ตัวนะครับก่อนที่จะไปรับชมคลิปฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดสั่นกระดิ่งกันด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของผมในต่อๆไปนะครับซึ่งวันนี้เรามีทั้งหมด 6 ตัวนะครับผมก่อนอื่นเลยฝากกดติดตามให้ถึง 1,000 ผู้ติดตามก่อนสิ้นปีนี้หน่อยนะครับนี่คือเป้าหมายของผมและก็กำลังจะสำเร็จนะครับตอนนี้ตอนที่ผมถ่ายคลิปนะครับผม 968 ผู้ติดตามแล้วนะครับผมคิดว่าตอนที่คลิปนี้ on air อาจจะ กำลังจะถึงหรืออาจจะถึงแล้วก็ ยังไงก็ฝากกดติดตามหน่อยนะครับขอบคุณทุกคนเลยนะครับผมโอเค1นะครับผมไม่ควรมีตังในซิมเพื่อป้องกันการโดนหักเงินนะครับหรือเท่าที่ตามที่ผมแนะนำก็คือแนะนำใช้ซิมสำรองนะครับซิม2ซิมที่เราไม่ใช้งานเป็นซิมหลักในการใช้เน็ตใช้โทรเนี่ยนะครับในการสมัครรหัสเน็ตของวันนี้นะครับผม2นะครับผมใส่ให้ครบทุกตัวนะครับรหัสเน็ตทุกตัวเนี่ยมีเงื่อนไขนะครับถ้าซิมของคุณตรงตามกับเงื่อนไขของรหัสเน็ตฟรีก็จะสามารถใช้งานได้นะครับแต่ถ้าซิมของคุณไม่ตรงตามกับเงื่อนไขของรหัสเน็ตฟรีก็ไม่สามารถใช้งานได้นะครับผมโอเคก็ก่อนที่เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับเราไปรับชมรหัสเน็ตตัวแรกกันเลยนะครับสำหรับรหัสเน็ตตัวแรกนะครับผม ดอกจัน 550นะครับ ดอกจัน3354สี่เหลี่ยมนะครับ ดอกจัน550ดอกจัน3354สี่เหลี่ยม สำหรับรหัสเน็ตตัวนี้นะครับ384 KB ใช้งานได้1วันนะครับผมตัวที่2นะครับ ดอกจัน550ดอกจัน3351สี่เหลี่ยมสำหรับรหัสเน็ตตัวนี้384 KB ใช้งานได้1วันนะครับผมทวนกันอีกครั้งหนึ่งนะครับดอกจัน550ดอกจัน3351สี่เหลี่ยม สำหรับรหัสเน็ตตัวนี้384 KB ใช้งานได้1วันนะครับ ตัวที่3นะครับดอกจัน550นะครับดอกจัน313สี่เหลี่ยม สำหรับรหัสเน็ตตัวนี้นะครับ300 MB ใช้งานได้1วันนะครับผมทวนกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ดอกจัน550ดอกจัน313สี่เหลี่ยมสำหรับรหัสเน็ตตัวนี้300 MB ใช้งานได้1วันนะครับผม แล้วก็สำหรับรหัสเน็ตฟรีตัวที่4นะครับดอกจัน777ดอกจัน7705สี่เหลี่ยมนะครับ สำหรับรหัสเน็ตตัวนี้นะครับ5กิกใช้งานได้30วันนะครับทวนกันอีกครั้งหนึ่งนะครับดอกจัน777ดอกจัน7705สี่เหลี่ยมสำหรับรหัสเน็ตตัวนี้5กิกใช้งานได้สูงสุด30วันนะครับ แล้วก็ต่อไปเป็นตัวที่5นะครับสำหรับตัวที่5ดอกจัน550ดอกจัน3350สี่เหลี่ยม สำหรับตัวนี้นะครับไม่อั้นนะครับใช้งานได้ 1 วันนะครับผมดอกจัน550ดอกจัน3350สี่เหลี่ยมสำหรับรหัสเน็ตตัวนี้ไม่อั้นใช้งานได้ 1 วันนะครับผมแล้วก็สำหรับรหัสเน็ตฟรีตัวที่ 6 นะครับตัวสุดท้ายนะครับดอกจัน550นะครับดอกจัน310สี่เหลี่ยม สำหรับตัวนี้นะครับไม่อั้นนะครับใช้งานได้ 1 วันนะครับดอกจัน550ดอกจัน310สี่เหลี่ยมสำหรับรหัสเน็ตตัวนี้ไม่อั้นใช้งานได้ 1 วันนะครับ โอเคนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับรหัสเน็ตฟรีของ AIS ก็จบลงไปแล้วนะครับคลิปนี้ก็มีทั้งหมด 6 ตัวก็จบลงไปแล้วเนาะโอเคครับผมก็แนะนำนั่นแหละนะครับผมก็ไม่ควรมีตังในซิมนะครับเพื่อป้องกันการโดนหักเงิน แล้วก็แนะนำว่าใส่ให้ครบทุกตัวดูนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้ครับผมหากทุกคนอยากได้รหัสเน็ตฟรีตัวไหนเนี่ย ก็ คอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปนะครับอยากได้ของเครือข่ายไหนคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิป หรือถ้าอยากได้แบบย่อยๆผมแนะนำว่าให้ดูในคลิปสั้นนะครับคลิป Reel เนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นทาง Facebook หรือทาง YouTube คลิปสั้นเนี่ยนะครับ ผมจะลงรหัสเน็ตทุกๆ1ตัวนะครับเป็นแบบคลิปสั้นให้เลยอันนั้นก็จะ สามารถใช้งานได้แบบทันทีทันใดเลยนะครับก็ลองไปดูกันได้นะครับสำหรับคลิปนี้มีประมาณนี้นะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับผม